ไหวบ่บ่ไหว
พอแล้ว
กินยาอีกไป กูก็กินยากูก็นอกเพราะกูคือกัน
กินยาแล้ว
ยาแล้ว วันนี้รอพุ่นละกูเลิกแล้วจะกินข้าวพร้อมกันแล้วจะลุกกินยา เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกชายเนี่ยให้นอน
แต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วคิงก็ฮ้อนแล้วแต่ว่าเสียงปวดหัว
ไข้ขึ้นแล้วกูก็สิไปซ้อมน้ำเต้นในตามเต้นนั่นแหละเพราะอะไรไปเก็บท่าเก็บรายละเอียดไว้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแม่แม่น้องมานะ แฟนคลับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่รักทุกท่าน ทักทายกันกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ พี่น้องแฟนคลับน้องมานะทุกท่าน อีกมือสองมือบักหลามานะน้อยสิได้เข้าห้องอัดแล้วนะคะ กับผลงานเพลงที่ทุกคนรอคอย อยากฟัง เก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋า แค่ชื่อเพลงก็บอกให้รู้ว่าเนื้อหาต้องซาบซึ้งกินใจค่ะพี่น้อง แม่แม่แฟนคลับคอยฟังคอยเชียร์ให้กำลังใจลูกชายหลากัน คาดว่าต้องเป็นอีกเพลงหนึ่งที่มาแรงแน่นอนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้น้องมานะมีอาการดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จากการบ่สบายขอให้แข็งแรงสวงเศร้าไวๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงทั้งร้อนทั้งฝน หลายๆคนที่ร่างกายพักผ่อนน้อยก็สิบ่สบายง่ายๆเนาะค่ะ การซ้อมหนักมีส่วนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้าซ้อมไปเรื่อยๆ ร่างกายปรับสภาพคงที่แล้วน่าสิดีขึ้นค่ะ ครูไก่เป็นตาฮักหลายดูแลเป็นห่วงเป็นใยน้องมานะ เฮาเห็นแล้วดีใจนำน้องมานะค่ะพี่น้อง การที่เด็กน้อยคนหนึ่งออกจากบ้านมาไกล เวลาบ่สบายบ่ว่าไผเนาะค่ะ ความรู้สึกแรกเลยคือ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อแม่ คิดฮอดผู้ที่เพิ่นสิดูแลให้ความอบอุ่นนะคะ แต่น้องมานะยังดี ยังมีครูไก่คอยดูแล คอยให้ความอบอุ่น บักหลามานะน้อย แฟนคลับทุกท่านคงสิสบายใจกันขึ้นนะคะ แล้วมารอให้กำลังใจลูกชายหลากันในวันที่ ยี่สิบหก นี้ ขอให้การเข้าห้องอัดเสียงเพลง เก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋า ผ่านไปด้วยดี ให้เพลงออกมาปังๆดังๆ ขอให้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ติดหนึ่งมาแรงนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสร้างสรรค์ผลงานอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วในครั้งนี้ก็มีเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนำค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็มารอฟังรอติดตามว่าสิเป็นเพลงใด เนื้อหาว่าจั่งใดนะคะก็สิม่วนแน่นอนนะคะเฮามั่นใจในทีมงานของเพิ่นที่เพิ่นสร้างสรรค์ผลงานออกมา พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับบ่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับทุกผลงานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะน้องมานะช่วงนี้อยู่ในช่วงซ้อมเต้นแบบตั้งอกตั้งใจ จบจากซ้อมเต้นแล้วยังมาฝึกรำฝึกร้อง กว่าสิเข้าที่เข้าทางบ่แม่นว่าง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะตามที่เฮาได้เห็นจากการอัปเดตของช่องลูกๆทีมงานสาวน้อย บักหลามานะน้อย มีการพัฒนาเร็วกว่าสิเปิดวง ต้องเก่งและพร้อมอยู่แล้วเนาะค่ะ ฤดูกาลหน้าน่าติดตามค่ะพี่น้อง เพราะว่าทางวงสาวน้อยเพิ่นสินำเรื่องราวของนิทานพื้นบ้านที่พี่น้องเคยได้ชมจากละครทีวีมาเล่าเรื่องบนเวทีหมอลำให้พี่น้องทุกท่านได้รับชม คอยเบิ่งกันค่ะว่าลูกๆจำปาสี่ต้นสิเล่นได้เก่งและน่าชมขนาดใด แล้วมีไผแหน่ในสี่คนที่สิได้แสดง ตายายคือไผ รอลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าแต่ละฉากตัวแสดงสิมีไผแหน่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวของน้องมานะกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
บ่ไหว
พอแล้ว
กินข้าวกินยาอีกไป
ยังไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าวยากูก็นอกพวกกูคือกัน
กินยาแล้วผู้จัดการจัดกินแล้ว
กินยาแล้ว นอนพักผ่อนหายไวๆไปเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกชายเนี่ยให้นอน
แต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก็หอดแล้วแต่ว่าเรื่องความ
ไข้ขึ้นแล้วให้รับฉีดยามันก็ไข้ไข้ไข้เดียว